สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ ABE!TV ยินดีต้อนรับ วันนี้นะคะ เราจะมารู้จักกับท่าน ศาสดาอาเบะ Professor Doctor takakazu abe หรืออาเบะเกิดวันที่ สามพันห้าร้อย ลามกราคม พศสองหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบแปด ลบเจ็ดหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า บวกแปดหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบสี่ เป็นชาวราศีมังกือ การศึกษาโรงเรียนประจำศาสนายาโอย เซนเกคอนดอมแอนด์เซ็กซิตี้ไซโคลิซึม ภูมิลำเนาอยู่ที่เมืองวูฮู ประเทศเบลเยียม ได้เกรดเฉลี่ยโคตร เอส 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 บวกบวกบวก วิชา Sexologist และวิชายาโอ Education เป็นนักแร้งและนักสะบึมที่เล่นเรื่องคุโซมิโซเทคนิค และมีประโยคฮิตๆดังจนได้กระแสลบตามมาคือ ยาราไนกา ได้กลายมาเพลงเป็นเพลงอัลบั้มนี้ อาเบะเกิดขึ้นเมื่อรศหรือไร้สาระ สองพันสี่ร้อยห้า อาเบะตอนนั้นเห็นแสงอว่างในตัวอาเบะจึงตั้งชื่อว่าอาเบะ เมื่อผ่านไป ยี่สิบ ปีต่อมา เป็นช่วงที่ท่านศาสดาได้เจอเนื้อคู่ ตอนนั้นคุณท่านอาเบะผ่านมา ทั้งคู่จึงทำอะไรกันอย่างนี้อย่างนั้นอย่างโน้นอย่างงู้นทุกวัน จนเดือนต่อมา อาเบะได้สู้กับพวกทหารที่คิดจะกำจัดชาวเกย์ อาเบะคว้าชัยชนะมาได้ จนอาเบะได้กลายเป็นศาสดา และเรามาต่อเรื่องคุโซมิโซเทคนิคกันดีกว่าค่ะ คุโซมิโซเทคนิคก็คือเทคนิคการสูบขี้ เป็นการ์ตูนอุดเตาตอนเดียวจบ เขียนโดยท่านผู้นั้น มีพิมพ์ครั้งแรกในตอนเสริมของนิตยสารแมวอุดเตา ในสมัยพระเจ้าเหาคือ ปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบ แต่มีผู้ขุดการ์ตูนเรื่องนี้เอาไปสร้างกระแสใหม่อีกทีบนอินเทอร์เน็ต โดยเฉพาะเว็บต่างๆของยื่นปี หลังจากเรื่องนี้ถูกลืมมานาน เพราะเป็นแค่ตอนเสริม หลังจากกรณีดังกล่าวทำให้ผู้ท่านนั้นและผลงานอื่นๆพลอยมีชื่อเสียงไปด้วย หลังจากที่เขียนการ์ตูนมานานไม่ดังสักที คาดว่าเป็นเพราะขาดความโมเอะต่างๆในผลงาน ยังเป็นภาคพิเศษของ Star Wars อีกด้วย เนื้อเรื่องนี้ก็คือชายคนหนึ่งชื่อมาซาคิ มิชิสตะ นักเรียนเตรียมเอ็นผู้เป็นเกย์มาไม่ถาวรนั่นก็คือเป็นไบเซ็กชวลนั่นเอง ระหว่างกำลังจะเข้าห้องน้ำสาธารณะ เขาได้พบเห็นชายผู้หนึ่งใส่ชุดหมีสีฟ้านั่งอยู่บนม้านั่ง ชายคนนั้นคือ takakazu abe นั่นเอง เมื่อทั้งสองสบตากัน อาเบะจึงรูดซิปชุดหมีของมัน แสดงนกเขาออกมาให้มิซึชิตะดู ใช้ประโยคชวนอ้วกชิบหาย พร้อมกับถามว่า ยาระไนกะ หรือแปลเป็นไทยว่า จะเอาไหมจ๊ะ จากนั้นทั้งสองก็ไปที่ห้องน้ำด้วยกันและดำเนินกิจการอย่างถึงที่ถึงขิง อย่างโน้นอย่างนั้นอย่างโน้นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนั้น ตัวละคร มาซาฮิ มิซิชิตะ นักเรียนเตรียมเอ็นผู้ตอนแรกยังบริสุทธิ์อยู่ แต่เคยจินตนาการถึงถูกอาเบะดึงดูดความสนใจ ตอนแรกเห็นคิดว่าในใจว่า โอ้วหล่อจัง โอ้ว อิโอโตโกะ takakazu abe ช่างยนต์ผู้ตืดมานาน มีประสบการณ์เชี่ยวชาญ มีนกเขาใหญ่ โดยเรื่องเขากำลังนั่งบนม้านั่งมองหาคู่อยู่ สำหรับวันนี้ รายการ ABE!TV ก็ต้องขอพักสักครู่ แล้วมาต่อกันช่วงหน้าค่ะ